ลงอ่ะก็สวัสดีอยู่นี่เฮียบิ๊กนายสวัสดีบิ๊กมึงไม่ทำเฮียอะไรเลยวะคิดถึงกูบ้างปะแม่ทำไมอะธรรมดาแล้วไปเจ้า เน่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 โอ้ยเนี่ยหล่อเท่ไปเลย
เสียงพูดเหี้ยอะไรเนี่ยเสียงเบาเกิน
ดูทรงผมไหมดูรอยสักไงโอ้ครบเซต เยี่ยมต่อปะล่ะเนี่ยระดับหน้ากูเนี่ย รอ ก็หล่อนะ แบบดูดิทำทรงมีแอร์ทำทรงเปิดพัดลมงี้ก็ไม่เอานะ ไอ้บิ๊กอะ เพื่อนผมแม่เพื่อนผมมันเป็นอย่างเงี้ยมันกวนตีน
บิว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 
เพื่อนสมัยเด็กอะไรมึงอะไรมึงวะ
บิว
อะไรอะไร
บิว
อะไร
เสียงเบาอ่ะ
เบาเหี้ยอะไร ขอ test ก่อน
เสียงเบาอ่ะ
เบายังเนี่ยดังยัง
เออ
เออเนี่ยได้ยินยังเนี่ยแหกปากไอ้เหี้ยปากก็ฉีกแหละ
อีกถอยนิดนึงถอยนิดนึง ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
เออ ไม่เอาเดี๋ยวน้องกูตื่นใจเย็นน้องกูหลับอยู่น้องกูอยู่ข้างบนน้องกูจะขวบนึงแหละไอ้เวน เกรงใจน้องกูหน่อยเดี๋ยววันที่13ก็วันเกิดน้องกูละ
เอย เอยเอย
น้องเล็กกูเองเนี่ย ทำไมอะ ทำไมอะก็ผมว่าคนจริงแน่นอนอยู่แล้ว
พี่เหรอพี่ เหรอพี่เอ๊ะตัวนี้
2021 2021 <laughs> ต้องอย่างนี้แหละ
เมียไม่อยู่เมียไม่อยู่ก็คุยกันเอง
2021อะ
บิวบิว
แต่คุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เมียไม่อยู่คุยกันเองเว้ย
คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ อยากรู้ อะไร พัดลมโอ้
แฟนกู
มีแฟนแล้วเหรอโอ้ไม่ได้ครึ่งเท่ากูเลยเพื่อน ดูนี่มึงแหกตาดูนี่พัดลมไล่เบาไล่เบาอยากกับพัดลมไม่มีที่จับอ่ะเห็นป่ะไล่เบาอ่ะ แหมใบพัดเป็นรูอ่ะไล่เบาไล่เบา แหมมึงดูเครื่องอะไรดู เครื่อง CB ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้จ่ายโทษทีพัดลมไล่เบาของกูแรงกว่ามึงอีกบอกเลย ของมึงอะกระโปกข้างบ้านไอ้เหี้ย เวน หล่อเวน เหี้ย ไปเบิร์ขี้หน้าไอ้เหี้ย